สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะสาวๆ BLACKPINK เขาคึกคักกันมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าทำ LALISA Challenge กันได้น่ารักมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ซูน้องเจนน้องแชงนะคะ ที่ได้มาเต้นท่อนฮุกเพลงนี้ แล้วก็น้องเจนเองก็ได้ลงคลิปนี้ใน IG Story ของตัวเองไว้ด้วย จากนั้นก็เป็นคลิปจาก TikTok ของน้องแชงค่ะ กับการทำ Challenge เต้น LALISA พร้อมเจ้าของเพลงนะ ที่เรียกได้ว่าเต้นไปกอดไปนะคะ เรียกว่าเน้นกอดมากกว่าเน้นเต้นเอางี้ดีกว่า แต่บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากจริงๆค่ะของเพื่อนเลิฟคู่นี้ ดูเหมือนว่าเมื่อวานสี่สาวน่าจะมีเวลาว่างอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพอสมควรนะคะ ก็เลยได้โมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้มาแชร์ให้เหล่า BLINK ได้รับชมกัน แล้วก็ไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ เพราะว่าทุกคนยังจำวันที่ พี่ซูไปเป็นเพื่อนน้องเลสโชว์ในรายการอินกิกาโยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ไหมเอาเป็นว่าระหว่างรอถ่ายรออัดรายการที่สถานี SBS ค่ะ ก็ไม่ปล่อยให้เวลาว่างเสียไปแบบเปล่าประโยชน์นะคะ ก็เลยชวนจีซูออนนี่มาเต้นLALISAด้วยกัน แล้วก็ใดๆแอดมินต้องบอกเลยว่าจีซูออนนี่คือท่าเต้นเป๊ะปังมากเวอร์แถมมี prop ผ้าแดงนะคะเหน็บเอวให้เข้าตรีมกับชุดมักเน่น้อยคนนี้อีกด้วย เอากับพี่เขาสิชนะเลิศไปเลยนะคะสำหรับพี่ซูให้ใจกับความเต้นเป๊ะแถมมี prop ให้เข้าคู่กับน้องอีกต่างหาก ซึ่งถ้าใครจะเข้าไปดูคลิปนี้จริงๆน้องลิสโพสต์ไว้ใน IG นะคะทุกคนตรงฟีเจอร์ใหม่ Reels ปุ่มนี้นะคะ ไปกดดูกันได้เผื่อใครงงว่าเอ๋คลิปเหล่านี้มันอยู่ตรงไหนของ IG น้อง กดเข้าไปก็จะเจอสิคลิปนี้เลยค่ะ ล่าสุดคือน้องมาลง challenge เต้นเพลง Money ให้แฟนๆได้ดูกันด้วยนะ ใครยังไม่ได้เข้าไปกดหัวใจในคลิปเหล่านี้ก็อย่าลืมไปเพิ่มหัวใจให้น้องกันเยอะๆแล้วกันนะคะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ
Buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.